สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะจ๊ะวันนี้นะครับ ผมอยู่กับรอกนะฮะ spinning นะครับของ ค่ายโอคุมาเขานะครับ ก็ไม่ได้เจอ กับการรีวิวของ รอกโอคุมาเนี่ย มาพักละนะ ตอนนี้นะครับผมหยิบ ก็รอก spinning ตีเหยื่อปลอม นะครับ หรือว่าตกสปิว นะฮะรุ่นหนึ่งนะฮะตัวนี้ครับ นี่เลยเห็นไหม โอ้ว้าวทำไม สีสันสดใสขนาดนี้ <laughs> นะสวยไหม นะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ชื่อรุ่น Fuel Spin นะ Fuel Spin นะครับรหัสเขานะฮะ FS นะฮะก็คือ Fuel Spin นั่นแหละ P เบอร์พันนะ ก็เป็นเล็กๆน่ารักแบบนี้นะครับ ก็แขนก็เป็น แกนเสียบเนาะ เป็นแกนเสียบนะครับ ก็ เวลาขันเข้าก็ หมุนข้างนี้ให้แน่นๆนะฮะ ก็แข็งแรงนะ แล้วก็ลูกปืนปรับโหมดวันเวได้ด้วยนะกลับย้อนกลับได้ด้วย นะครับ น้ำหนักเบามากเลยอ่ะนะฮะแล้วก็มี spool ที่ นะฮะสามารถจุดสายได้อย่างในมิเตอร์เขาบอกว่า ถ้าเป็น 0.15 ได้250 เมตรนะ แสดงว่าเก็บสายได้เยอะทีเดียวนะฮะ ปกติเราก็ใช้กัน ประมาณ diameter ประมาณ 0.14 เนาะ 0.14 0.16 อะไรประมาณนี้นะฮะ อ้าวตัวนี้นะครับมีสเปคนะฮะสเปคตามนี้เลย อันนี้สวยๆแบบนี้นะหลายๆท่านอาจจะชอบ หลายๆท่านก็บอกว่าเอ้ยมันดูแบบหวานแหววมันจะใช้งานได้จริงเปล่าไม่ใช่ของเล่นนะอันนี้ของจริงของจริงๆนี่แหละนะครับ ว่าเอาไปตก ปลานิลไปตีเหยื่อปลอมไปตกกระพง ไปตกปลากระสูบไปตกอะไรไปเข้ากับ คันเบ็ดที่เป็นอารมณ์แบบอันตรายอันตรายเกมนิดหนึ่งนะเป็น UL อะไรประมาณนี้นะฮะว่าถ้าเข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ สีที่ใช้นี่ก็เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรมันสีพวกรถยนต์อะนะฮะ มีความเนียนในการประกอบค่อนข้างดี หัว spool เป็น ARC แบบนี้ด้วย นะไม่อยากฟังเสียงจังเลย ว่า มันจะเป็นยังไงหรอ อ่ะมาลองฟังเสียงดู ปุ๊บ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  จะดังประมาณไหนเดี๋ยวคลายเบรกก่อน เป็นรอกเบรกหน้านะฮะ ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นสายจริงก็ ดังกว่านี้ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ที่ spool เขียนไว้ว่าโอคุม่าแล้วก็เป็น diameter สายรุ่น Fuel Spin SP 1000นะเบอร์1000นะครับ แล้วก็ spool เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเดี๋ยวมาเปิดดูนี่ก่อนเดี๋ยวบอกสเปคให้ฟังทีเดียวรอกพวกนี้ไม่ก็มีอะไรให้พูดมากหรอกมันสวยดีนะแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับสำหรับท่านที่จะหารอก spinning เล็กๆโอ้นี่ คลิกเสียงข้างหลังเป็น spin มีนี่ฮะ ดูแข็งแรงทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็แหวนกดพระเบรกตัวนี้นะครับ เป็นเบรกหน้านะฮะแล้วก็แกน spool ดูใหญ่กว่าบางยี่ห้อที่เป็นเบอร์พันเยอะเลยอ่ะ นะฮะแล้วก็แหวนตรงนี้เป็นคลิกเสียงนะครับแล้วก็ ล็อกโรเตอร์ ด้วยน็อต2ตัวเชียว นะขนาดใหญ่ๆบางรุ่นเขาใช้แค่ตัวเดียวเอง นะฮะแล้วก็โรเตอร์แขนกว้างค่อนข้างแข็งแรงถึงตัวมันจะเล็กนะแต่เอามือไปบีบมันก็ โอ้ แข็งแรงฮะ นะฮะ วัสดุไม่ใช่พลาสติกนะ ฮะผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้วัสดุที่เขาเอามาทำรอกเนี่ย พัฒนาไปไกลมากแล้วยันเป็นพวกแร่ CI4 พัดอะไรพวกนั้นไปแล้วนะฮะทำให้น้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้เบาถึงขนาดเป็นคาร์บอน Kevlar อะไรพวกนั้นนะฮะอ้าวตัว spool เป็นอลูมิเนียมมีน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็มีคลิกเสียง ที่ว่าไม่ดังมากนะฮะ ส่วนเบรกก็ปรับละเอียดดีดูมันไม่กองแกงไม่กองแกงนะแบบภาพแรกที่เจอรอกอันเนี้ย สีสันมันเหมือนรอกของเด็กเล่นเลยนะฮะแต่จริงๆแล้ว ดูโอเคมากเลยนะเดี๋ยวผมบอกราคาให้ท้ายคลิปนี้ ตกใจเลยซื้อได้เลยไม่ต้องคิดเลยนะใครจะหารอกเบอร์พันไปเล่นสปิวไปเล่น UL นะฮะอันนี้วางไว้ข้างๆกัน มันไม่ต้องมันย้ายแขนซ้ายขวาได้นะครับ มันไม่มีซ้ายมีขวาย้ายเอาแล้วกันนะครับ นะฮะระบบ ไส้โครนิก นะฮะ flow rotor ก็ประมาณว่าโรเตอร์หมุนแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะมีช่องเว้าของ การทำลมให้มันเกิดขึ้นอ่ะถึงรอกเขาจะตัวเล็กก็จริงนะปลาจะออกวุบไปจริง spool เขาจะไม่ร้อนเพราะมีโรเตอร์ที่ช่วยระบายความร้อนได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ อัตราทดรอบเฟืองเนี่ยคือหมุนขาหมุนรอบหนึ่งรอบแบบนี้แป๊บ โรเตอร์จะหมุนนะฮะแขนกว้างจะหมุนไป 4.8 รอบ นะฮะถ้าเทียบเท่ากับ รอก bait หรือว่ารอกหยดน้ำที่เราตีก็ประมาณ รอบกลางๆนะประมาณรอบ6นะประมาณนั้นนะครับก็สามารถปั่น buzzbait spinnerbait ได้ไหมก็ได้ก็หมุน เดี๋ยวนิดนึงนะฮะหรือว่าถ้าจะไปตี ยกกระดี่เคาะปักอะไรพวกนี้นะ ก็หมุนแบบธรรมชาติเพราะรอบไม่ได้เร็วมากนะฮะ ลูกปืนลงไว้ลูกปืนเดียวนะลูกปืนลงไว้ลูกปืนเดียวก็มีความลื่นเท่านี้แหละลูกปืนหนึ่ง นะครับลูกปืนก็คือลูกปืนตัวแกนกลางเลยนั่นแหละนะครับหมุนขารอกหนึ่งรอบเก็บสายได้ประมาณ61เซนติเมตร นะหรือ24นิ้วนะครับ น้ำหนักรอกเบามาก ก็อยู่ที่199กรัม ก็เท่ากับรอกเบอร์พันของ หลายยี่ห้อเลยที่ราคา 2-3 พันบาทขึ้นไปอะเนาะ นะครับ แต่มันได้ตรงนี้ฮะ รอกเนี่ยมันดูจิ๋วๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ย ผมว่าพลังเบรกก็คงจะให้ประมาณโลหรือ2โล อันนี้จากประสบการณ์ที่ตกปลามานะจากประสบการณ์ที่เราไปจับรอกเล็กของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เบอร์ ไซส์ของมันเนี่ยแหมจะเรียกว่าเบอร์พันหนึ่งเด๋อๆนะผมมองว่าเบอร์500ด้วยซ้ำไปจริงไหม นะฮะดูนะฮะดูกับมือผมแล้วกันเนี่ยผมมองว่าเบอร์500ด้วยซ้ำแต่โอเคนะเขาเรียกมันว่าเบอร์พันก็พันนะ ฮะ แต่เห็นว่ารอกตัวเล็กขนาดนี้นะครับนี่พลังเบรกที่โรงงานให้มานะผมบอกเลย5 กิโล11 ปอนด์อ่ะคิดดูว่า พลังเบรก5 กิโลสำหรับ รอกตัวแค่นี้นะผมถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะมากนะฮะส่วน diameter 3ผมบอกไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิปว่า เก็บ PE 1ได้200กว่าเมตรนะฮะ PE 1ที่เป็น diameter ญี่ปุ่นนะ ไม่เอา PE 1หนาๆเส้นใหญ่ๆอย่างนั้นมาไม่ใช่นะไอ้อย่างนั้นก็อาจจะได้แค่ประมาณ100 เมตรนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็เป็นรอกเล็กเป็นรอก spinning size เล็กที่ ควรจะมี spare ติดกล่องไว้นะอย่างเราไปเล่น อะไรอ่ะเอาทุกงานเลยนะเอาอะไรตั้งแต่ทุกงานตั้งแต่งานน้ำจืดเลยงานบ่อเลยมันก็ตกปลานิลได้ปลาสวายเล็กๆก็เล่นได้ใช่ไหม ไปตีเหยื่อปลอมก็ตกกระพงได้ ไปตีปลาช่อนก็ได้ไปตกปลาอะไรกุเลาตามวังก็ได้ นะ ถ้าไปออกทะเลล่ะออกทะเลก็ไปตกปลาเล็กได้ตกข้างๆเรือไปแคทปลาเก๋าเล็กๆข้างเกาะ ไปตกปลาหมึกเห็นไหม นะได้หลายเรื่องหลายราวกันเนี่ยไอ้เจ้ารอกตัวนี้นะแต่สำคัญที่สุดก็คือ สีนะ สีสันสดใสเห็นแตะไกลเลยวางอยู่ในเรืออยู่ตรงไหนวะหาเราไม่เจอนี่ปิ้งเลยหันไปวุบอ๋ออยู่นี่เองนะฮะโอเคไหมก็แนะนำไว้นะฮะไม่มีอะไรพูดเยอะหรอกรอกพวกนี้ก็เป็นรอกราคาไม่แพงทีนี้มาถึงราคาแล้ว790 บาทนะครับ790 บาท นี่คือราคาปกตินะไม่รวมโปรโมชั่นที่ร้านนะครับไม่เกี่ยวกับโปรโมชั่นที่ร้านถ้ามีโปรโมชั่นที่ร้านเข้าไปอีก ซื้อครบอันนี้ได้อันนั้นได้อันนี้ซื้ออันนี้แถมอันนู้นอันนี้อีกก็ตามดูแล้วกันสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์เดี๋ยวเรามี ภาพให้ดูนะฮะ หมุนรอบตัวให้ดูว่ามัน มันสีสันมันสดใสยังไงแต่การประกอบดีมากนะรอกผมมองดูเนี่ยอย่าง ไอตัวที่ไม่ใช่เรียกว่าพลาสติกเนี่ยปั๊มมานะ น็อตที่ไขลงไปดูมีความแบบดูโอเคอะดูโอเคกว่ารอกที่มันไม่ใช่หลักร้อยอะแน่ๆนะครับลองมาสัมผัสกันดูลองเลือก ใช้กันดูนะครับเจ้าโอคุมา รุ่น Fuel Spin นะครับ ถ้าชื่อมันเรียกยากหน่อยเวลาสั่งซื้อก็ บอกว่ารอกสปินเบอร์พันของโอคุมาสีฟ้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับน้าๆที่ดูอยู่จะสั่งซื้อก็ไปตาม ID ไลน์แอดที่ผมขึ้นไว้ให้นี่นะฮะ อย่าลืมนะส่วนใหญ่จะลืมกันใส่ at sign ก่อนตัว A เนี่ย A แล้วก็โวนอะไรเงี้ยนะ at sign แล้วก็ ROJ 575นะมันจะเป็นได้ไปเด้งที่ไลน์ร้านนะครับแล้วก็ จะได้ตอบไม่งั้นเดี๋ยวไปเด้งไปไลน์ส่วนตัวไม่มีใครตอบนะครับส่วน ท่านที่ดูใน Facebook อยู่นะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยนะ ช่วงนี้ก็เจอกันทาง ก็เรียกอะไรรีวิวสินค้าซะมากกว่าเนาะถ้าสั่งทำงานก็ดูเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยมันมีคำว่าข้อความอยู่ แคปภาพไว้อันเนี้ยน้าโรจน์ยังมีของอยู่ไหม นะ790 บาทค่าส่ง100 เดียวทั่วไทยเลยนะเดี๋ยวนี้ส่งของเร็วมากไปรษณีย์วันเดียวถึงแล้วนะครับแล้วก็ไปเข้ากับโปรโมชั่นไหนบ้างก็ดูอีกทีนึงเผื่อช่วงนั้นน้าโรจน์อาจจะไปจัด เข้าคู่กับคันสปิว เป็นตกปลาเก็ตเป็นหนีบคู่กับคันนู้นจัดโปรมาเหลือราคาเท่าไหร่อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ถ้าซื้อตัวนี้อย่างเดียวเพียวๆเลยนะก็790 บาทถูกมากนะฮะถูกมากๆสำหรับรอกคุณภาพนี้ตัวแค่นี้เบรก5 โล โอเคมากเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ อยู่ประชาอุทิศ76นะฮะ75ไม่มีแล้วนะ75ไม่ต้องเข้าไปนะเข้าซอย76มาสุดซอยเลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือ นะจะเจอลานจอดรถโล่งๆแล้วก็มีเต็นท์รถด้วยมี ร้านกาแฟมีอะไรต่ออะไรด้วยนะฮะก็พุ่งเข้ามาเลยเปิดบริการ9 โมงถึง2 ทุ่มนะฮะช่วงนี้บีบเวลาลงมาเหลือ2 ทุ่มหน่อยว่า ให้ความร่วมมือรัฐบาลนิดนึงนะช่วงนี้โควิดซีซั่น3ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะว่าพยายาม อย่าไปเข้าพื้นที่เสี่ยงหรือถ้าจำเป็นก็ใส่ แมสใส่หน้ากากให้มันถูกต้องแล้วก็เข้าร้านมาแล้วก็มีเจลล้างมือให้อะไรให้ยังเปิดบริการอยู่นะไม่ได้ปิดโควิดนะมาใช้บริการกันได้ทุกวันนะครับรอกคันสายเหยื่อ อุปกรณ์ accessory เสื้อผ้าหน้าผมแล้วแต่นะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้กลับมาไลฟ์สด ทุกวันอีกเหมือนเดิมครับมาเจอกันตรงนี้แล้วก็เจอกันกลางคืนหลัง2 ทุ่มโดยประมาณร้านปิดแล้ว2 ทุ่มหน้าร้านปิดแล้วจริงแต่ว่ายังมีไลฟ์สดต่อพูดคุยกันเรื่องการตกปลานี่แหละนะครับหรือจะ request อะไรให้จัดชุดอะไรก็มีเวลาโดยราวๆ ประมาณคืนละชั่วโมงชั่วโมงกว่านะครับก็ใช้ช่วงเวลานั้นให้เป็นประโยชน์ก็แล้วกันสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือเก่าแล้วก็ดูไว้แนวทางแล้วกันเผื่อจะเก็บไว้เป็นรอก spare สักหนึ่งตัวเวลารอกหลักเรามีปัญหาเนาะเราก็ยังมีรอกราคาไม่แพงเนี่ยเก็บ spare ไว้เพื่อจะได้ไม่เสียโอกาสนั้นๆในการออกไปตกปลาแต่ละทริปแต่ละเที่ยวแต่ละหมายแต่ละกันนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ ไปก่อนวันนี้จริงๆเดี๋ยวจะรีวิวอีกหลายรุ่นเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีบางรุ่นรีวิวไม่นานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้ขุดไปดูกันเนี่ย จนเขาทำรุ่นใหม่ออกมาแล้วอะไรเงี้ยเป็น new version เป็น generation หรือเป็นอามันเชนใหม่ออกมาแล้วเรียกเป็นรถยนต์เลยก็อ่ะก็ติดตามด้วยแล้วกันนะฝากกด subscribe กดกระดิ่ง ด้วยนะครับใน YouTube นะครับแล้วก็ส่วนใน Facebook นี่ก็รู้สึกจะมีเป็นแสนแล้วมั้งในเพจของเราเพจเราชื่อร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นี่แหละภาษาไทยตรงๆตัวนี่แหละร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ Google Map ก็ลงอยู่ก็ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ถ้ามาไม่ถูกก็ มาตาม Google Map เลยนะครับส่วนท่านที่ดู YouTube ก็สั่งทาง ID Line แอด นะฮะ ID Line แอดผมขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะ เตรียมตัวรีวิวรอกรุ่นอื่นต่อช่วงนี้เดี๋ยวจะมีรีวิวเข้ามาเยอะนิดนึง นะครับเพราะว่าเราขึ้น product ใหม่ของแต่ละยี่ห้อ ให้เขาด้วยหลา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 ยรุ่นเลยแหละ ยังไม่รวมคันเบ็ดด้วย <laughs> คันเบ็ดเยอะมากเลยน่าอิจฉานะตกปลาสมัยนี้นะมี เรื่องอะไร รอกให้เลือกเยอะเลยแล้วก็มีเนี่ยเห็นไหมรีวิวให้เห็นนอนอยู่กับบ้าน ยังเลือกซื้อได้นะรู้สรรพคุณมันว่ามันยังไงรูปร่างหน้าตาอะไรยังไงนะฮะก็ ฝากไว้แล้วกันน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นสำหรับใครที่หารอก ไม่เกินพันนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับ นะนะครับมือใหม่มือเก่ามือเก่าแล้วแต่ช่วยกดแชร์ด้วยขอบพระคุณมากๆสำหรับผมน้าโรจน์ไปก่อนครับพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ